แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา
สวัสดีครับพบกันอีกนะครับกับพี่อ้วน ต.โต้งฟาร์มนะครับ มื้อนี้สิพามาอัปเดต แมวว่าสาวนะครับนี่นะครับแม่นี่นะครับ ได้ผสม กับ YZ116 ไว้ ก็คลอดเมื่อวานนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับลูกออกมาก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับที่แรกก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าเขาเป็นแม่สาว <coughs> เดี๋ยวเขามาเบิ่งลูกเอากันครับว่า งามทำใดนะครับ ตามผมมาครับ ฟ้าใสเอ้ยฟ้าใสเอ้ย ฟ้าใสเอ้ย ฟ้าใสหันมาเบิ่งดูละ ฟ้าใส มีแคมเดินอ้อมไปทางดู <coughs> ก็ ดีครับเนี่ยก็ถือว่า แข็งแรงดีมันตัวใหญ่นะครับออกยากจังน้อย ที่แรกว่าจะเอิ้นหมอนะครับแต่ว่าก็ ตัดสินใจบ่เอิ้นนะครับอยากให้เขาออกแบบธรรมชาติเลยนะครับ เป็นไงครับแม่เนี่ยแม่สาวเบื้องเขาดูครับ สุดยอดอีหลีเลยครับ ก็ได้ลูกของ YZ ไว้นะครับ ก็ครบตามกำหนดพอดี เหลืออีกมือหนึ่งครบกำหนดออกก้อนมือหนึ่งนะครับได้ลูกตัวแม่นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าหลายๆคอกก็ได้แต่ลูกตัวผู้ เบิ่งนมนะครับนมนี่ก็เมื่อวานนี่ก็ กินได้3 เต้า4 เต้ากินได้ทุกเต้าแล้วครับ ก็ มื้อนี้ปล่อยให้ออกอยู่ครับแต่ว่าเขาบ่ออกคอกนะครับ ก็จะเป็นห่วงลูกลูกว่าย่อมออก ฟ้าใสเอ้ยหันมาเบิ่งดูละมาเข้ากล้องเบิ่งดูน่ะ เป็นไงครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็น ลูกผสมนะครับที่ แม่เขาอาจจะติดโค้งบราซิลจักหน่อยนะครับเขาก็ผสมกับเป็นบรามันเลือดลอยไปนะครับเดี๋ยวเขา มาเบิ่งอีกจัก20 มื้อเดี๋ยวเขามาอัปเดตเบิ่งว่างัวน้อยเขา สมบูรณ์ส่ำใดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับก็มาอัปเดตงัวแม่สาวให้FC ได้เบิ่งกันนะครับ ยุคคอกนี่ก็ ต.โต้งฟาร์มนี่ก็แม่นี่นะครับ ที่ผสมเทียมเอาไว้นะครับ ก็นอกนั้นแล้วก็ย้ายบ้านไปเบิดแล้วนะครับ ก็เหลือแม่นี่แม่เดียวนะครับเดี๋ยวมีผลงานอย่างดีๆก็จะอัปเดตให้น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตาม ช่องพี่อ้วนน้ำนะครับกด ไลค์กดแชร์ นะครับกด subscribe ให้เราน้ำเพื่อเราเห็นคลิปดีๆพี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม นั่นน่ะ มองกล้อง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 เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเป็นอะไรครับเนี่ยลูก YZ116 ตัวแม่นะครับ น้องเปิดดู